แฟนคลับช่อง Laa laa ชีวิตต่างแดน หลังจากที่พา ตลอนเที่ยว ตลาดนะครับ เที่ยวดูอาหารการกินมาหลายคลิปแล้ว ตอนนี้หลวงพ่อก็พา แฟนคลับช่อง Laa laa มาดูความงามตามธรรมชาตินะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าน้ำตกวชิรธาร อันนี้ส่วนรอบๆนะครับไฮไลท์ที่น้ำตก ยังไม่เปิดเผยให้ดูนะครับ ถ้าใครมาแล้ว ก็ไม่เป็นไรใครที่ยังไม่ได้มาเนี่ย ถือว่าตรงนี้เป็นไฮไลท์นะครับ ที่สุดยอดนะ ด้านล่างก็คือ น้ำ ที่เกิดจากน้ำตกนะ ก็จะไหลลงสู่อำเภอจอมทอง สู่ ลำน้ำแม่ปิงนะครับ อันนี้ก็จะให้เห็นภาพไกลก่อน เดี๋ยวก็จะไปซูมให้เห็นใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือบริเวณรอบๆนะครับก่อนที่จะถึงน้ำตก บอกแล้วไงว่า ของดีต้องอดใจรอ แต่หลวงพ่อคิดว่า เสียงน้ำตก ที่ดังสนั่นลงมา จากชั้นสูงสุด มากระทบ กับ แหล่งน้ำข้างล่างคงจะดัง ได้ยินกันทั่วนะครับ อันนี้ถ่ายรอบๆความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื้นนะครับของดอยอินทนนท์ อุทยานแห่งชาติอินทนนท์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของ พี่น้องทางเชียงใหม่นะและของคนไทยนะครับ อันนี้ก็ถ่ายเห็นรอบๆก่อนนะ เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับ ถ้าใคร กดผ่านนี่ก็ถือว่า จะไม่ได้ชมของดีนะครับ อันนี้บริเวณรอบๆน้ำตกพระชิรธารเป็นน้ำตกที่มีความสวยงาม นะฮะ ไม่แพ้ที่อื่นนะครับ นักท่องเที่ยววันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็น สามเณรน่าจะบวชภาคฤดูร้อนนะครับก็ได้มาเที่ยวกันนะครับ อันนี้ป้ายน้ำตกพระชิรธารนะ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเห็นไหมครับ น้ำตก ที่ยิ่งใหญ่นะ ไหลกระทบลงสู่ด้านล่างนะครับ ครับสวยมากครับสวยมากตรงนี้นะครับ ก็ชมตามนะครับชมตาม น้ำตกในภาคเหนือมีหลายแห่งนะครับ แต่ไฮไลท์ที่อินทนนท์ก็คือน้ำตกวชิรธารตรงนี้นะครับ ก็จะไหลลงมาสู่ ด้านล่างนะครับ ป่าไม้ที่อินทนนท์ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เป็นดอยที่ไม่มีไฟป่านะฮะ แฟนคลับช่อง Laa laa ที่ติดตาม เรื่องไฟป่านะครับก็น่าเห็นใจว่า หลายดอยที่โดนไฟป่านะครับแต่ ที่ น้ำตกวชิรธารที่ดอยอินทนนท์นะครับ สามารถรักษาความสมดุลทางธรรมชาติไว้ตลอดนะ นะครับอันนี้ก็ทำ ชมนะครับนำชมนะ นะ ก็ไหลจากยอดดอยนะครับจากยอดดอยที่สูงสุดก็จะไหลลงมา ข้างบนก็มีน้ำตกจากหลายที่นะครับ ถัดจากวชิรธารลงไปด้านล่างก็เป็นน้ำตกแม่กลางก็เป็นน้ำตกสุดท้าย นะครับที่เกิดจากยอดดอยอินทนนท์นะครับ ครับสวยงามนะครับสวยงามมาก มีโอกาสเข้ามาชมแล้วครับ ค่าเข้าอุทยานหมายถึงว่าจาก ประตูประตูด่านหนึ่งมา จนถึงจุดสูงสุด สองพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ คนไทยแค่ยี่สิบบาทนะครับ อย่างหลวงพ่ออวันนี้ฟรีนะครับเพราะว่า สูงวัยเกินหกสิบเขาไม่เก็บเงินนะครับ นี่ก็ทำให้เห็นชมช้าๆนะครับชมช้าๆ ครับเอาความร่มเย็นนะครับความเย็น ของน้ำตก วชิรธารมาส่งนะครับมาส่งเพื่อนๆนะ นะครับมาถึงก็มีความร่มเย็นนะครับ ครับด้านหลังก็จะเป็นน้ำตกวชิรธารนะครับ เอาความเย็นมาส่งเพื่อนๆนะครับ เย็นจริงๆนะครับพอเข้ามาก็เย็นนะ